เมื่อเรดการ์ดจำนวนมหาศาลถูกส่งตัวออกไปยังชนบทภายใต้โครงการสร้างสรรค์เซี่ยงเซี่ยง พวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้ายของชีวิต ในชนบทที่ห่างไกลความเจริญ ซึ่งแตกต่างจากชีวิต ในเมืองที่คุ้นเคยอย่างสิ้นเชิงหลายคนต้องทำงานหนักอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ในสภาพแวดล้อมที่ขาดแคลนสิ่ง อำนวยความสะดวก และต้องต่อสู้กับความเหงาความท้อแท้ และความรู้สึกของการถูกทอดทิ้งจากความฝันของการปฏิวัติที่พวกเขาเคยเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า โครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงการศึกษาจากชาวนา ตามที่กล่าวอ้างเท่านั้นแต่ยังเป็นวิธีการที่พรรคใช้เพื่อสลายอำนาจของกลุ่มเรดการ์ดที่เริ่มควบคุมไม่ได้ และยังเป็นการระบายความตึงเครียดทางสังคมที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้ของกลุ่มต่างๆในเมืองใหญ่ออกไปสู่พื้นที่ห่างไกลนักเรียนนักศึกษาเหล่านี้ ซึ่งเคยเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินชะตาชีวิตของผู้อื่นบัดนี้กลายเป็น เยาวชน ผู้มีการศึกษาที่ต้องพึ่งพาชาวนาในชีวิตประจำวันความรู้สึกของการเปลี่ยนบทบาท จากผู้ปฏิวัติไปเป็นผู้ถูกจัดการนี้สร้างบาดแผลทางจิตใจให้กับคนรุ่นนั้น พ้นอย่างลึกซึ้ง หลายปีผ่านไปการปฏิวัติวัฒนธรรม ก็เริ่มอ่อนแรงลงทีละน้อยความวุ่นวาย และความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าการเคลื่อนไหวนี้ได้นำพาประเทศไปสู่ความหายนะมากกว่าความก้าวหน้าแม้ว่าประธานเหมาจะยังคงเป็นผู้นำสูงสุดจนกระทั่งเขาถึงแก่อสัญกรรมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า แต่หลังจากนั้นไม่นานอำนาจก็เริ่มเปลี่ยนผ่านไปสู่กลุ่มผู้นำรุ่นใหม่ที่เริ่มตระหนักถึงความจำเป็นในการฟื้นฟูประเทศ และปฏิเสธ แนวทางสุดโต่งของการปฏิวัติวัฒนธรรม การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเกิดขึ้นเมื่อเติ้งเสี่ยวผิงก้าวขึ้นมามีอำนาจอย่างเต็มที่ เขาเป็นหนึ่งในผู้นำที่เคยถูกเรดการ์ดโจมตี และวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงในช่วงการปฏิวัติวัฒนธรรม ดังนั้นเมื่อเขากลับมามีอำนาจเขาจึงเริ่มกระบวนการ ล้างมลทินให้แก่ผู้บริสุทธิ์จำนวนมากที่ถูกกล่าวหาอย่างผิดๆโดยกลุ่มเรดการ์ดและเริ่มนโยบายการปฏิรูป และเปิดประเทศที่เน้นการพัฒนาเศรษฐกิจเป็นหลักการประเมินผลของการปฏิวัติวัฒนธรรมอย่างเป็นทางการได้เกิดขึ้นโดยพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าการปฏิวัติวัฒนธรรมเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่นำมาซึ่งความสูญเสียและภัยพิบัติแอ ก่อพรรครัฐและประชาชนอย่างหนักหน่วง สำหรับอดีตเรดการ์ดหลายคนการกลับสู่เมืองในช่วงหลังการปฏิวัติวัฒนธรรมเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่งพวกเขาสูญเสียโอกาสทางการศึกษา และการทำงานที่ดีที่สุด ในช่วงวัยหนุ่มสาว และต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ในสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วด้วยความรู้สึกผิด หรือความสับสนต่อการกระทำในอดีตบางคนกลายเป็นผู้นำและนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในยุคของการปฏิรูปแต่หลายคนก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อปรับตัวและหาที่ยืนในสังคมใหม่ แม้เวลาจะผ่านไปหลายทศวรรษแต่บาดแผลทางประวัติศาสตร์และความทรงจำเกี่ยวกับความรุนแรงและความวุ่นวายทัก นี่เกิดจากการเคลื่อนไหวของเรดการ์ดก็ยังคงเป็นรอยด่างที่สำคัญในจิตสำนึกของคนจีนรุ่นนั้น เรื่องราวของเรดการ์ดจึงไม่ได้จบลงแค่การถูกส่งลงชนบทแต่ยังคงดำเนินต่อไป ในฐานะมรดกที่ซับซ้อนของการปฏิวัติวัฒนธรรม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเปราะบางของระบบการเมืองเมื่อถูกครอบงำ ด้วยอุดมการณ์สุดโต่ง และผลกระทบอันยาวนานที่เกิดขึ้นกับชีวิตของผู้คนนับล้านที่กลายเป็นเครื่องมือของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นั้น ผลกระทบที่สืบเนื่องมาจนถึงยุคปัจจุบันจากประสบการณ์ของอดีตเรดการ์ดนั้น มีความซับซ้อนและส่งผลกระทบต่อสังคมจีนในหลายมิติผู้คนในวัยที่เคยเป็นเรดการ์ดเมื่อตอนนั้นบัดนี้ได้ก้าวเข้าสู่ช่วงวัยสูงอายุและหลายคนก็ยังคงแบกรับความทรงจำอันเจ็บปวดและขัดแย้งของช่วงชีวิตที่ผันผวนที่สุดของตนเองไว้ ในทางหนึ่งอดีตเรดการ์ดจำนวนมากที่ได้กลับสู่เมือง และเข้าสู่เส้นทางอาชีพในภายหลังได้กลายเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศในยุคหลังการปฏิรูป และเปิดประเทศ พวกเขาหลายคนใช้ความอดทนและความสามารถในการปรับตัวที่ได้มาจากประสบการณ์ในชนบทมาขับเคลื่อนความสำเร็จในด้านธุรกิจการปกครองและวิชาการบางคนก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งระดับสูงในพรรค และรัฐบาล โดยนำเอาบทเรียนจากความผิดพลาดในอดีตมาเป็นปัจจัยในการตัดสินใจ และการบริหารจัดการประเทศอย่างไรก็ตามสำหรับบุคคลเหล่านี้มัก จะมีการถกเถียงกันถึงบทบาทที่พวกเขาเคยมีในการปฏิวัติ วัฒนธรรมว่าควรจะถูกมองอย่างไร ทั้งในแง่ของความสำนึกผิดความรับผิดชอบและการให้อภัย ในทางกลับกันหลายคนที่ถูกส่งไปยังชนบทและขาดโอกาสทางการศึกษาที่ต่อเนื่อง ยังคงต้องเผชิญกับความยากลำบากทางเศรษฐกิจ และสังคมเมื่อจีนเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจตลาดพวกเขาจำนวนมากไม่มีทักษะที่จำเป็นในการแข่งขันและต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากกว่าคนรุ่นใหม่ที่เติบโตมาในยุคที่มั่นคงกว่าความรู้สึกของการสูญเสียช่วงเวลาสำคัญของชีวิตและความรู้สึกว่าตนเองเป็นเหยื่อของการทดลองทางการเมืองยังคงเป็นบาดแผลที่ไม่ได้รับการเยียวยาอย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้ผลกระทบทางด้านจิตวิทยาและศีลธรรม ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนสำหรับบางคน การยอมรับและขอโทษต่อการกระทำอันรุนแรงในอดีตนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก เนื่องจากความทรงจำเหล่านั้น เชื่อมโยงกับช่วงเวลาที่ตนเองถูกปลูกฝังให้เชื่อมั่นในอุดมการณ์อย่างสุดโต่ง และถูกชี้นำให้มองว่าการกระทำเหล่านั้นคือความชอบธรรมของการปฏิวัติการปิดกั้นการพูดถึงประเด็นนี้อย่างเปิดเผยในสังคมทำให้การเยียวยาทางสังคม เป็นไปได้ยากและซับซ้อน ความทรงจำเกี่ยวกับความรุนแรงและความไม่ยุติธรรมในช่วงการปฏิวัติวัฒนธรรมยังคงเป็นรอยร้าวในโครงสร้างความสัมพันธ์ทางสังคมหลายแห่ง ทั้งระหว่างครูและศิษย์ระหะ ว่างเพื่อนร่วมงานและแม้กระทั่งภายในครอบครัว ปัจจุบันเรื่องราวของเรดการ์ดและช่วงเวลาการปฏิวัติวัฒนธรรม ถูกบันทึก และถ่ายทอดผ่านงานวรรณกรรม ภาพยนตร์ และงานศิลปะหลายชิ้น ซึ่งช่วยให้คนรุ่นหลังสามารถเรียนรู้และทำความเข้าใจถึงความซับซ้อน และผลกระทบที่ร้ายแรงของการละเลยกฎหมาย และการปลุกปั่นให้เกิดการต่อสู้ทางชนชั้น เรื่องราวเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของการเคารพ กฎหมายความอดทนอดกลั้น และการปกป้องเสถียรภาพทางสังคม และวัฒนธรรมของประเทศจีน ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญ ที่ได้มาจากบทบาทอันดุเดือด และน่าเศร้าของเรดการ์ดในประวัติศาสตร์ ชีวิตของอดีตเรดการ์ดในยุคปัจจุบันนั้นยังคงเต็มไปด้วยเรื่องราวที่แตกต่างกันไปตามเส้นทางที่แต่ละคนเลือกเดิน และประสบการณ์ ที่ได้รับบางคนที่เคยเป็นแกนนำ หรือผู้มีบทบาทสำคัญในการทำลายล้างวัฒนธรรม และผู้คนกลับต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในการประคับประคองชื่อเสียง และหลีกเลี่ยงการถูกตั้งคำถามจากสาธารณชน หรือแม้แต่คนในครอบครัวของตนเองในขณะที่บางคนใช้ความพยายามอย่างหนัก ในการชดเชยสิ่งที่เคยทำไปด้วยการอุทิศตนเพื่อการกุศล หรือการทำประโยชน์ ให้กับสังคมในรูปแบบต่างๆ เพื่อพยายามสร้างความปรองดองภายในจิตใจของตนเอง ในด้านการศึกษาและวัฒนธรรมอดีตเรดการ์ดจำนวนไม่น้อยที่มีโอกาสกลับไปศึกษาต่อได้กลายเป็นปัญญาชน ที่มีชื่อเสียงพวกเขามัก ใช้ประสบการณ์ ที่ได้เห็นความรุนแรงและผลกระทบของการใช้อำนาจอย่างไร้เหตุผลมาเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนงานวิเคราะห์การวิจารณ์สังคม และการเสนอแนะแนวทางการปฏิรูปเพื่อให้ประเทศไม่ย้อนกลับไปสู่ความผิดพลาด เดิมๆผลงานของคนกลุ่มนี้จึงมีความลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความตระหนักถึงความสำคัญของการปกครองตามกฎหมาย และการเคารพสิทธิมนุษยชน พวกเขากลายเป็นผู้ส่งสารที่พยายามรักษาความทรงจำที่ถูกต้องของประวัติศาสตร์เอาไว้ อย่างไรก็ตามในหลายพื้นที่ของชนบทที่อดีตเรดการ์ดเคยถูกส่งไปพักอาศัย และทำงานนั้นความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากับชาวบ้านในท้องถิ่น ยังคงเป็นเรื่องราวที่ต้องถูกนำมาทบทวนอยู่เสมอแม้ว่าชาวบ้านบางส่วน จะมีความเห็นอกเห็นใจต่อคนหนุ่มสาวที่ถูกบังคับให้มาใช้ชีวิตที่ยากลำบากแต่ก็มีชาวบ้านอีกไม่น้อยที่จดจำความอวดดีและความไร้ประสบการณ์ของเยาวชนผู้มีการศึกษาเหล่านี้ได้ดีความสัมพันธ์ในอดีตจึงสร้างรอยแยกเล็กๆในโครงสร้างสังคมของชุมชนชนบทบางแห่งที่ยังคงส่งผลกระทบถึงความรู้สึกของผู้คนในปัจจุบัน นอกจากนี้ในวงการศิลปะและภาพยนตร์การตีความเรื่องราวของเรดการ์ดและผลกระทบต่อจิตใจนั้นมีความหลากหลายบางเรื่องมุ่งเน้นไปที่ความบริสุทธิ์ของอุดมการณ์ในวัยเยาว์ที่ถูกผู้ใหญ่นำไปใช้เป็นเครื่องมือในขณะที่บางเรื่องก็ไม่ลังเลที่จะนำเสนอภาพความโหดร้าย และไร้เหตุผลของการกระทำอย่างตรงไปตรงมา การนำเสนอเหล่านี้ช่วยให้เกิดการพูดคุยและถกเถียงกันเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อย่างไม่เป็นทางการ ซึ่งเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้ผู้คนได้ระบายความรู้สึกที่ถูกเก็บกดมาเป็นเวลานาน สุดท้ายนี้มรดกของเรดการ์ดได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนทางวัฒนธรรมของคนจีนรุ่นหนึ่งอย่างไม่อาจปฏิเสธ ได้มันเป็นทั้งบทเรียนอันยิ่งใหญ่ถึงพลังของการปลุกระดมมวลชนและเป็นคำเตือนถึงอันตรายของการหลงใหลในอำนาจและอุดมการณ์ที่ไม่มีการตรวจสอบการเรียนรู้จากยุคสมัยนั้นจึงยังคงเป็นภารกิจต่อเนื่องของสังคมจีนในการสร้างอนาคตที่มั่นคงและปราศจากความขัดแย้งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เรื่องราวส่วนตัวของอดีตเรดการ์ดที่ถูกถ่ายทอดผ่านงานวรรณกรรม และบันทึกความทรงจำนั้นเป็นหลักฐานสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจถึงมิติทางอารมณ์ และจิตใจของคนรุ่นนั้นอย่างลึกซึ้งมีผลงานหลายชิ้นที่เขียน โดยอดีตเรดการ์ดเองหรือโดยนักเขียน ที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิวัติวัฒนธรรมซึ่งเปิดเผยภาพความขัดแย้งความหวาดกลัวและความรู้สึกผิดที่ยังคงตามหลอกหลอนพวกเขา ตัวอย่างที่เด่นชัดคือหนังสือคำสารภาพของเรดการ์ดซึ่งเป็นนวนิยายที่อ้างอิงจากประสบการณ์จริงของเหลียงเสี่ยวเซิงนักเขียนชาวจีนผู้เล่าถึงช่วงเวลาที่เขาเป็นวัยรุ่นและเข้าร่วมในขบวนการเรดการ์ดในช่วงปีที่รุนแรงที่สุดหนังสือเล่มนี้เผยให้เห็นถึงความกระตือรือร้นในช่วงแรกของเยาวชนที่เชื่อมั่นอย่างสุดใจว่าจะต้องปกป้องประธานเหมาและอุดมการณ์ของการปฏิวัติ แต่ในขณะเดียวกันก็เปิดโปงถึงความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่การทรมานอาจารย์การทำลายเพื่อนบ้านที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นศัตรูทางชนชั้นไปจนถึงการต่อสู้ด้วยอาวุธระหว่างกลุ่มเรดการ์ดที่แตกแยกกันเองเหลียงได้ฉายภาพให้เห็นว่าความเกลียดชังที่ถูกปลูกฝังได้สร้างความหวาดกลัวอย่างรุนแรงในสังคม และทำให้คนหนุ่มสาว ต้องทำในสิ่งที่ขัดต่อหลักมนุษยธรรม เพียงเพื่อจะได้มีคุณสมบัติเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการที่ถูกมองว่าถูกต้องที่สุด นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของอดีตเรดการ์ดหญิงชื่อยู่เสียงเจินที่เปิดเผยเรื่องราวของเธอเองว่าเธอเป็นหนึ่งใน ขุนพลน้อยของเหมาตั้งแต่อายุเพียง สิบสาม ปี เธอเล่าถึงความคลั่งไคล้และความภักดีอย่างสุดขั้วต่อประธานเหมาที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจของเยาวชนในยุคนั้น โดยเชื่อว่าการปกป้องเหมาเจ๋อตุงนั้นสำคัญยิ่งกว่าพ่อแม่ของตนเองเสียอีก ยู่จดจำการประหัตประหารครูของตนเองการจัดเวทีวิพากษ์วิจารณ์ในที่สาธารณะที่เหยื่อถูกทำร้ายอย่างป่าเถื่อน และการที่เรดการ์ดพากันออกไล่ล่าผู้คนที่มีการแต่งกาย หรือทรงผมที่ถูกมองว่าต่อ นาอาต้านการปฏิวัติ เธอเล่าถึงช่วงเวลาที่เธอต้องตัดสินใจหนีออกจากขบวนการเมื่อถูกสั่ง ให้ใช้เข็มขัดทุบตีกลุ่มนักโทษ และกล่าวว่าเธอโชคดีที่ไม่เคยก่อความรุนแรงกับใครด้วยมือของตนเอง เพราะหากทำไปแล้ว เธอคงไม่สามารถอยู่กับตัวเองมาได้จนถึงทุกวันนี้ เรื่องเล่าเหล่านี้ไม่ได้มีเพียงด้านมืดเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงการตื่นรู้และการเติบโตทางความคิดของผู้คนในภายหลังอดีตเรดการ์ดจำนวนหนึ่งที่ถูกส่งไปยังชนบทได้เกิดความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างชนชั้นผู้มีอำนาจ และประชาชนธรรมดาอย่างลึกซึ้งขึ้น การสัมผัสชีวิตที่ยากลำบากของชาวนาทำให้พวกเขามองเห็นความเป็นจริงทางสังคมที่ซับซ้อนกว่าที่หนังสือปกแดงเคยบอกไว้ การตื่นรู้ทางจิตสำนึกนี้เองที่ทำให้อดีตเรดการ์ดบางคนกลายเป็นผู้เรียกร้องประชาธิปไตย และการปฏิรูปในยุคต่อมา โดยใช้บทเรียนจากความล้มเหลวของการปฏิวัติวัฒนธรรมเป็นพื้นฐานในการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เรื่องราวส่วนตัวเหล่านี้เป็นหน้าต่างบานสำคัญที่เปิดให้เห็นว่า การเมืองที่รุนแรงและการปลุกปั่น ทางอุดมการณ์ได้สร้างบาดแผลที่อย่างลึก ในชีวิตของแต่ละบุคคลอย่างไร และความทรงจำเหล่านี้ยังคงเป็นส่วนสำคัญที่ขับเคลื่อนให้เกิดการถกเถียงและแสวงหาความจริงในสังคมจีนตราบจนทุกวันนี้ ขอบพระคุณท่านที่รับชมคลิปทุกท่าน ขอความกรุณากดติดตามและระฆังแจ้งเตือนเพื่อให้ช่องเซียงหมาน story ได้รับใช้ท่านในคลิปถัดไป ขอบพระคุณครับ